มากับใครครับ
วันนี้ก็เป็นการอบรมโคกหนองนา ศาสตร์จากพระราชานะของรัชกาลที่ 9วันนี้จะทำอะไรบ้างรู้ป่ะ
คิดวันนี้ ขุดดินมั้งไม่รู้ทำเกษตร
วันนี้เขาเป็นการอบรมโคกหนองนา ศาสตร์จากพระราชานะของรัชกาลที่ 9 เรียนรู้เรื่องทฤษฎีการออกแบบโคกหนองนาอันนี้คือโจทย์ของครั้งนี้คือพื้นที่น้อยคนที่มาอบรมต้องมีพื้นที่ในการทำโคกหนองนาแค่100 ตารางวาแต่ว่าจะทำยังไงวันนี้เขาจะมาสอนกันโดยอาจารย์ยักษ์และ คุณหนาวซึ่งเป็นผู้บุกเบิกโคกหนองนาของประเทศไทยเลยก็ว่าได้อันดับต้นๆแล้วก็จะมีการแบบ สอนทฤษฎีโน่นนั่นนี่ไม่รู้ว่าลำดับจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามกันตอนนี้กินข้าวก่อนเนาะ
โอเค
ครับผมพิเชษฐ์หนาวโตนิติวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการไปทั่วของบริษัททำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดครับวันนี้เป็นวันดีมากนะครับเป็นวันแรกที่เราเปิดฝึกอบรมรุ่นแรกนะครับของการออกแบบโคกหนองนาพื้นที่น้อยๆไม่เกิน100 ตารางวานะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือคนเมืองนั่นเองนะครับที่มีสวนหย่อมมีสนามหญ้านะครับเราอยากต้องการให้คนเมืองเนี่ยมีความมั่นคงทางอาหารปลูกผักปลูกของกินเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกบ้าน มีกินจนพอกินเหลือแล้วก็ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นูนูค่ะนลินตอนนี้เป็นพนักงานสมัครเข้ามาเป็นผู้จัดการสาขาสัมมากรค่ะ อาหารที่จะมาเสิร์ฟในยักษ์กะโจนะคะ ของที่จะนำมาใช้จะเป็นอินทรีย์ล้วนไม่มีสารเคมี ตั้งแต่การปลูกขึ้นมาจนถึงเก็บเกี่ยว แล้วก็ส่งมาจะไม่มีการแตะ สารเคมีเลย
นะครับต่อไปเราขออนุญาตแนะนำตัวทีละคนนะครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรนะลูก ขอบคุณครับ
อัษฎาวุธ เฉลิมสุนทรครับ
เป็นผู้จัดละคร
ก็เป็นผู้จัดด้วยรับผลิตด้วยครับ
รับผลิตด้วย
โชคดีที่ยังพอมีละครให้ทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับฉุยนนทรีนิบุตรครับเป็นผู้กำกับหนัง
สวัสดีครับผมเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำนะครับ ก็เป็นนักแสดงครับ แล้วก็ทำธุรกิจเป็นรถฟู้ดทรัคครับชื่อเกาลูมอเตอร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ
สังคมนิยมเขามุ่งอะไรเน้นการกระจายทุนนิยมเร่งเน้นแข่งขันกันแล้วเอารวยใส่ตัว เศรษฐกิจพอเพียงเชื่อมั่นว่ายิ่งให้ไปยิ่งได้มาทีนี้คำว่าพอก็พอแล้วแปลว่าอะไรเรารู้จักพอนะใจเราแต่เราจะทำให้มีพอเราจะทำให้น้ำสะอาดพอให้อากาศบริสุทธิ์พอให้ต้นไม้มีมากพอบนภูเขาและในเมืองก็ต้องมีต้นไม้มากพอวันนี้โลกกำลังไม่พอเพียงเรื่องสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสู้กับโควิดเราก็จะจัดระบบนิเวศรอบบ้านทุกบ้านให้มันเอื้อต่อการอยู่อย่างมีความสุขมีภูมิต้านทานพื้นที่เล็กๆก็ออกแบบได้ปรับปรุงได้ในเมืองเก็บจากสวน3 ตารางเมตรของเรานี่แหละไม่มีอะไรยากทำได้ปลูกเอง เวลาเราไปนั่งร้านอาหารแล้วนึกอะไรไม่ออกจะสั่งอะไร กะเพราหมูสับ กะเพราเนื้อกะเพราสารพัดถามว่ากะเพราใช้เวลาเท่าไหร่โอ้ยจานเด็ดมาปักทุบ5 วันนี่ก็เหลือกินแล้วผมก็คิดไว้ว่าที่เนี้ยต้องมีเนินกะเพราหลักการสำคัญของกสิกรรมธรรมชาติมันมีอยู่ว่าเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช พอเพียงแบบฉบับภาคปฏิบัติมันจะพอไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้เรื่องกสิกรรมกสิกรรมหมายถึงการไถหว่านการปรับปรุงดินการขุดดินการตกแต่ง landscape เราจะใช้อะไรเราก็ต้องปลูกสิ่งนั้นประโยชน์สูงสุดเท่าที่จะทำได้ผมคิดว่าในที่เพียง100 ตารางเมตรอันนี้มัน175 ตารางเมตรเท่านั้นเองเราจะใช้ประโยชน์สูงสุดทำอะไรได้บ้างอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งอยากจะให้ไปช่วยกันคิดมาแล้วก็ใส่ลงไปในภาพภาพก็ไม่ต้องกังวลคิดอะไรไม่ออกก็เขียนง่ายๆอันนี้นาอันนี้หนองอันนี้คลองคือให้มันรู้ก่อนง่ายๆถ้าคุณให้น้ำสมมติว่าตรงนี้เป็นที่สูงเราตั้งเครื่องสูบน้ำนี่มาทำเป็นหนองน้ำผุดตรงนี้แล้วก็ไหลตกปุ๊บแล้วไหลเป็นลำธารแต่ถ้าคุณทำเป็นพื้นเรียบเสมอ คุณสูบใส่นี่มันท่วมไปทั้งหมดถูกไหมแต่ว่าอันนี้มันเล็กๆเราก็ทำโคกเล็กๆคุณก็ทำโคกกระชายโคกกระเทียมโคกกะเพราโคกตะไคร้อย่างเงี้ยก็9 รสมีให้เลือกทำยา เจ้าของสถานที่นี้ แกอนุมัติให้เราทำได้ทุกอย่าง เดี๋ยว3 กลุ่มนี้จะออกแบบให้ใหม่
วันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องการทำโคกหนองนาโมเดลนะฮะอย่างหลักสูตรระยะสั้นก็ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่ได้เคยมาเรียนในด้านนี้เลย
เรื่องพวกนี้โถมไม่เคยเลยครับผม <laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกๆได้ที่ให้ความสนใจกับเรื่องของการขุดเรื่องของการเกษตรเรื่องของการจัดการพื้นที่ให้ก่อเกิดประโยชน์
การเรียนรู้ในเวลาสั้นๆแค่นี้สำหรับผมเองนะถ้าจะเอาไปนำไปปฏิบัติผมก็ว่าผมได้อะไรเยอะแยะมากมายเช่นการออกแบบ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำอะค่ะอันนี้น่าจะเป็นทางเข้า เข้ามา
มีสถาปนิกด้วยสิงห์
ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียส
พันยาวที่เราบอกเลยนะครับ
มันน่าจะทำได้ไหมน่าสนใจไหม
อาจจะ
เข้ามาปุ๊บเจอภูเขาแล้วก็ ค่อยๆเดินไปเจอน้ำ
ไม่หมายถึงว่าเขาอะทำเป็น หลังหน้า เรียกว่านาขั้นบันไดอ๋อนาขั้นบันได
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เรียกได้ว่ามาทำกิจกรรมที่ตอบคำถามในใจของหลายๆคนที่รู้จักโครงการโคกหนองนาคือก่อนหน้านี้เราจะติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าทุกคนเชื่อว่าทุกคนอยากทำโคกหนองนาแต่ความรู้สึกคือมันมีแค่60 ตารางวา มี30 ตารางวา มี100 ตารางวายังไงก็ทำไม่ได้เพราะแค่บ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่30 ตารางวาก็เต็มแล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้อาจารย์ยักษ์นะครับที่ร้านยักษ์กะโจนเนี่ยตรงสัมมากรซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะเป็นแค่ โครงการที่เร็วๆนี้จะเปิดเป็นร้านอาหาร แล้วพอมีคำถามนี้ขึ้นมาว่าถ้าเรามีพื้นที่น้อยเราสามารถจะทำโคกหนองนาได้ไหมเราอยู่ในเมืองเราทำได้ไหมอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมานะก็คือวันนี้เป็นวันแรกนะก็มีการออกแบบฝึกออกแบบโน่นนั่นนี่โดยใช้พื้นที่ของร้านอาหารยักษ์กะโจนเนี่ยซึ่งมีพื้นที่สัก ไม่น่าจะถึง50 ตารางวาแต่วันนี้ได้ลงมือทำจริงๆและที่สำคัญคือสิงห์ยอมมาด้วย สนุกมากเลยเพราะฉะนั้นหลายๆเจเนอเรชันได้มาแลกเปลี่ยนแนวความคิดกันว่ารุ่นพ่อเรารุ่นเราลูกๆเรา มีความคิดที่เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาอันนี้ยังไง ต่อยอดของกันและกันเติมเต็มส่วนที่ไม่เข้าใจหรือส่วนที่ว่างเปล่าหรือส่วนที่เคยทำมาแต่ปัจจุบันมันอาจจะต้องปรับไปให้ตามยุคตามสมัยวันนี้ครบเลยคุ้มจริงๆครับ